ใช่ของกูแล้วล่ะ
อืม
แชร์ได้อย่างเดียว
<laughs> เอ้ย
พี่เอาเวลาโชว์เวลาหน่อยดิ
นี่กูต้องมาถึงจุดต้องเขียนเวลาปักไว้โยกซ้ายโยกขวาเลยเหรอ
เทพ เทพโป้
ไลฟ์จริงดูวันที่ด้วยเด้อ
แม่ง เอ้ย ต่อไปจะไม่มาให้เธอเห็น
เอางั้นเลยเหรอ
กดติดตามเพจกันด้วยนะ กดติดตามเพจนี้ด้วยนะเพจนี้เพจจริงเด้อ เข้ามาแล้วคนละ5กลุ่มกันเลย คนละ5กลุ่มกันเลย อันนี้เป็นไลฟ์สดจริงนะเดี๋ยวผมต้องเขียนวันที่นะทุกคนฟังนะ22 เดือน 4 63 เวลา6 โมงถึง1 ทุ่มถ้าเลย6 โมงถึง1 ทุ่มจบไลฟ์สด ไม่ใช่ผมแล้วเทปแล้วเจอที่ไหนก็คือเทป
ปลอม
คนละ5กลุ่มก่อนเข้ามาแล้วคนละ5กลุ่มก่อนคนดูสัก10,000 คนแล้วก็จะขออะไรก็ขอกันมานะขออะไรที่เป็นไปได้นะขออะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็ไม่ต้องขอนะ เมื่อวานมีเพจหนึ่งใช้ชื่อเสี่ยแต่เสียงไม่ใช่เลยมีแจกเงินต้มตุ๋นทั้งนั้นครับต้มตุ๋นคนเข้าเว็บพนันที่ เว็บพนันที่ไม่ใช่เว็บแบบเว็บดีๆอะไรแบบว่าเป็นเอเย่นมาหลอกเงินคนผู้คนมาหลอกเงินคนประมาณนั้น คนดูสักคนละ5กลุ่มก่อน คนดูสัก10,000 คนเนี่ยก็ ขอได้อยากขออะไรอยากขอให้ไปแจกที่ไหนอยากขอให้ไปอะไรที่ไหนก็บอกมาหรืออยากจะขออะไรก็บอกได้นะ ตัวปลอมป้ามึงนี่เนี่ย22 เดือน 4 63 6 โมงถึง1 ทุ่มถ้าจบ1 ทุ่มไปมึงไปเจอคลิปนี้ที่ไหนเนี่ยตัวปลอมเนี่ยตัวจริง เนี่ยตัวจริงถ้า6 โมงถึง1 ทุ่มปุ๊บมึงไปเจอคลิปนี้ที่เพจไหน มึงไปเจอคลิปนี้ที่เพจไหนหรือว่าจะเป็นเพจเสี่ยโป้โป้อานนท์คือปลอมหมดเทปหมด เทปเยอะมากเทปเขาทำมาเพื่ออะไรเทปเขาทำมาเพื่อต้มตุ๋นคนเขาจะได้ต้มตุ๋นเงินคน คือไอ้พวกเอาเทปผมไปโปรโมทเว็บผมบอกเลยว่าผมเล่นที่ LA Galaxy 1 ที่เดียว นอกนั้นปลอมหมด LA Galaxy 88 กับ LA Galaxy 1 ที่เดียว ใครอยากได้เว็บอะไรดีๆใครอยากเล่นเว็บดีๆก็ทักข้อความเพจนี้มา ก็มีเด้งให้เลย นะขอ5กลุ่มก่อน5กลุ่มแล้วคนดูหมื่นคนแล้วขอมาเนี่ยวันเวลาบอกหมดนะถ้าโง่ก็ไปตายซะนะ22 4 6 3 6โมงถึง1ทุ่มถ้า6โมงเลย1ทุ่มขึ้นไปก็จบ นะน้ำซี่มากินหน่อย เข้ามาแล้วกดติดตามเพจ กดติดตามเพจเพื่อรับข่าวสารความจริงไม่ใช่ไปดูเทปแล้วก็ส่งเลขบัญชีกันส่งเลขบัญชีกัน ก็ไม่ได้ ขอสักหมื่นก่อน5กลุ่ม5กลุ่มบอ5กลุ่ม ขอ5กลุ่ม5กลุ่มนะนี่ตัวจริงแน่นอนนะอ่านวันเวลา22เดือน4 63เวลา6โมง ตอนนี้6:40 ฝาละแต่ว่า ช่วงเวลา6โมงถึง1ทุ่มถ้าเจอคลิปนี้ก็คือความจริงแต่ถ้า จบ1ทุ่มไปปุ๊บคือปลอมหมด ไม่ขออะไรขอให้เสี่ยมีสุขภาพแข็งแรงช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากตลอดไปขอบคุณ ผมขอลูกตะกร้อหน่อยครับเพื่อให้เด็กและเยาวชนเล่นกีฬาได้ครับผมขอ10,000คนก่อน5กลุ่ม ขอ10,000คนก่อน5กลุ่ม1ชอ1ชอ5กลุ่ม นะ เร็วเร็ว เร็ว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  อยากขออะไรครบหมื่นปุ๊บพิมพ์มาเลยว่าอยากขออะไรนะ ขอวันนี้ให้พรคนละข้อ5กลุ่ม1ชอปุ๊บให้พรคนละข้อ6กลุ่มเลยแถมให้ก็ดี ให้พรคนละข้อ อย่าทักแชทนะตอนนี้อย่าทักแชทนะมันเด้งนะ อย่าทักแชท เสียครับ ถ้าคุยเรื่องการพนันนี่คือทักข้อความมามันเด้งให้เลยนะไม่ต้องถามเยอะนะว่า เล่นเว็บนงเล่นเว็บไหนทักข้อความทางแชทมามันเด้งให้เลย นะแต่ถ้าไปเจอไลฟ์สดปลอมไปเดี๋ยวมันเอาคำพูดเนี่ยเอาไลฟ์สดปลอมไปเล่นอยู่แล้วเอาไลฟ์สดไปเป็นเทปเอาไปเล่นของพวกมันอยู่แล้วก็ดูไว้ว่า6 โมง 1 ทุ่ม
วันที่
วันที่22เดือน4 63เนี่ย22เดือน4 63เนี่ย นะ ก็คือตัวจริงตอนนี้ กูบอกว่าอย่าทักแชทไง ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมมึงถามแต่เรื่องการพนันกันวะฮะ ไอสัตว์มึงจะเอากูติดคุกใช่ไหม เย็ดแม่กูพูดไม่ฟังบอกว่ากูเล่นที่ LA Galaxy 1ที่เดียว โอ้ตายเป็นลมเป็นลมแล้ว ต้อง อันนี้เอาคนครบหมื่นปุ๊บขอได้คนละ1ข้อแต่อย่าขอเกินไปถ้าขอเงินได้ไม่เกิน500เอ้ยถ้าขอเงิน 10,000 คนได้ไม่เกิน300 200ดีกว่าเดี๋ยวไม่พอจ่าย ขอพรได้คนละ1ข้อ200นะ1ข้อ200ข้อละ200อยากได้อะไรอยากให้ไปแจกเงินตรงไหนขอได้คนละข้อแล้วพรนั้นก็จะให้ไป นะ ถ้าขอเงินได้คนละ200พอ เดี๋ยวขอเงินสนับสนุนก่อน นะสนับสนุนโดยเงินสนับสนุนที่จะแจกคนก็ นี่นะ LA Galaxy 1 <coughs> เดี๋ยว จุด แบบหนึ่ง นะไม่ต้องถามกันเยอะว่าเล่นยังไงเล่นยังไงไปเล่นกันเอาเองไม่ได้สนับสนุน นะ เด้อไม่สนับสนุน แต่ว่าบอกที่ว่าไม่โกงแค่นั้นเอง เอ้ยไม่ใช่นี้ นะ เอาตอนนี้ ขอได้แล้วขอได้แล้วพิมพ์มาขอปุ๊บเดี๋ยวจะไล่ดูไลฟ์สดถ้าคลิปนี้ไม่ผิดกฎหมายของ Facebook อะไรมันก็จะยังอยู่นะมันก็ยังอยู่แต่ถ้ามันผิดกฎของ Facebook มันก็จะหายไปเพราะเกลียนมันจะสแปม เข้าใจไหมรีบ5กลุ่ม5กลุ่มเข้ามา 9,000 คน5กลุ่มเลยแล้วมาขอได้ทุกคน นะ FC Big Po รถถังฝั่งโดนไอ้ก้ายัดแม่โอ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนสแปม ดีดูตัวนี้ นะ
ไม่ดูบุหรี่ต้องหลบๆหน่อยนะพี่
ใครถามเรื่องการพนันนี่การพนันนี่คือ
เลิกคุยเลยนะ
เลิกคุยเลยนะ ไม่ต้องถามว่าเว็บไหนพูดไปทุกวันอยู่แล้วว่า LA Galaxy 1 นะ
มึงจะถามทำไม
มึงไม่ต้องถามเยอะแยะนะเย็ดแม่มึงบ้ากันแล้ว
อ๋อระดับโปรเสี่ยโป้แล้ว
เอาเร็วขอเข้ามาพิมพ์ขอเข้ามาจะขอเงินได้คนละ200จะขออะไรได้นี่หมดแต่นี่คือไลฟ์สดจริงไลฟ์สดจริงพอเข้ามาปุ๊บคนละ5กลุ่มก่อน คนละ5กลุ่ม1นะแล้วก็1 เสี่ยโป้ดูดอะไรกูดูดยาเส้น เป็นอะไรอ่ะยาเส้นแล้วเป็นอะไร กูดูดยาเส้นผิดกฎหมายไหม22 เดือน 4 63เข้ามาปุ๊บกดติดตามเพจไว้จะได้ไม่โดนหลอกบอกญาติพี่น้องด้วยว่าอันนี้คือของจริง22 เดือน 4 63 6 โมงถึง 1 ทุ่มตอนนี้เกือบ 1 ทุ่มแล้วเกือบ 1 ทุ่มแล้วขาดอีก5
ถ่าย 5 ที
นาทีรีบขอแล้วจะไล่ดูนะไอ้พวกถามเรื่องการพนันนะทักข้อความมาพอไม่ออกสื่อ นะ สนับสนุนเงินแจกโดยเว็บ lagalaxy1.com อะไรอ่ะ ไอสัตว์โป้ทำหน้าเหี้ยๆให้ดูหน่อย ไอสัตว์พอใจมึงไหม พอใจมึงแล้วนะพอใจมึงแล้วปลายซ้ายไอสัตว์
คนเราก็จะ
เสี่ยครับถ้าหมาซี่แม่มึงจะเกิดมาเป็นมึงหรือเปล่า เกิดมาเป็นพ่อมึงไง เกิดมาเป็นพ่อมึงไงไอสัตว์ นะครับ อย่าพูดไม่เพราะนะ
อย่าด่าเยอะอย่าด่าเยอะ
อย่าด่าเยอะนะ ถามได้แต่ทักแชทก็ทักได้จะตอบจะอ่านให้ฟัง นะขอกันมาเลยขอกันมาเลยว่าจะขออะไรแต่เข้ามาปุ๊บกดติดตามเพจละ5 กลุ่มนะขอตังค์ได้คนละ200แค่นั้นพอ แต่ถ้ามันเยอะไปก็ต้องเหลือคนละ100แล้วล่ะรู้สึกว่ามันจะพูนเพลินพูน ไม่ขออะไรมากขอให้เสี่ยโป้มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณครับ
อยู่เป็น
เอาไปฮะเข้ามาละ5 กลุ่มก่อนเลยนี่คือไลฟ์สดจริง22 เดือน 4 63เวลา6 โมงถึง 1 ทุ่มอันนี้ก็จะ 1 ทุ่มแล้วอีก2 นาทีอีก2 นาทีจะ 1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวทดเวลาให้ถึง
อีก10 นาที
ทดเวลาอ๋อ นี่ 18:49 แล้ว
อีก10 นาที
อีก10 นาที เอารีบขอมา เนี่ย เสียครับ
กลับมาแล้วเนี่ย
ควย ม้าควยแมวอันไหนเล็กกว่ากันครับ ควยพ่อมึงไง
ทำไมเวลาพี่ยืนพี่ต้องทำอย่างนี้วะ
จะเกรียนนะเกรียนการจะเกรียนนะเกรียนดีๆนะ
เมื่อย ไม่ว่าข้อเข่าเป็นอะไร
ไม่ปกติเมื่อย
เฮียครับผมดูเฮียไลฟ์สดคอมเมนต์จนมือแทบพังแล้วผมไม่หวังอะไร มากผมขอแค่100 เดียวพอครับได้จัดไป เดี๋ยวรอก่อนนะจะโอนตอนนี้โอนไม่ได้เพราะถ้ามึงเห็นสลิปปุ๊บแบนทันที Facebook หายไลฟ์สดหายเข้ามาแล้ว5 กลุ่มติดตามเพจแค่นั้นพอ ขอเงินได้แค่คนละ100 200นะอย่าขอเยอะไม่มีเงินแจก ใครที่ขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงก็ขอให้พวกคุณรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงตามนั้นแต่เข้ามาแล้ว5กลุ่มก่อนนี่คือไลฟ์สดจริงเตือนพ่อแม่พี่น้อง พวกท่านด้วยว่าอันนี้คือไลฟ์สดจริงวันที่22เดือน4ต่อไปนี้ไลฟ์สดจริงจะมีเวลาบอกกันพวกไอ้ปลอมมันเอาไปหลอกเงินคนนะ
ถ้ามีอย่างนี้แล้วโดนหลอกอีกก็
ถ้ามีอย่างนี้แล้วโดนหลอกอีกก็ไปตายซะดูปากนะครับไปตายซะนะ เสี่ยครับผมไม่ขออะไรมากสอนวิชาเล่นไพ่แล้วเกิดเหมือนเสี่ยให้หน่อยผมไม่ขออะไรเลยผมขอได้วันละ 5,000 พอ
เดือนหน้า
มึงคิดว่ามันง่ายเหรอนะเวลากูเสียไม่มีคนรู้นะสูตรนี่คือสูตรกูเลยนะทุกวันนี้ที่กูนี่นะสูตรคือกูไปเล่นที่ไหนถ้ากูได้กูเอาสดเลยถ้ากูเสียกูคาไว้ก่อนแล้วค่อยซอยจ่ายอันนี้คือสูตรเสี่ยโป้นะครับ ไม่ให้เบิกสัวนะ
ได้เบิกสด
ได้เบิกสดเสียติด
หมด หมดจดไว้ก่อน เดี๋ยวซอยเอา
เขาเรียกว่าได้สดได้สดเสียจด ไม่ให้ก็ไม่ให้ติดก็มึงไม่ต้องเปิด <laughs> ล้อเล่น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 ถ้าเสียเยอะก็ต้องให้ติดกัน
บอกว่า ให้นะ ให้นะแต่ช้าหน่อย
ให้นะแต่ช้าหน่อย เอาขอได้คนละ200คนละ100ขอได้ ใครขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงก็ขอให้กลับเช่นกันนี่คือไลฟ์สดจริงช่วยกัน5กลุ่มก่อน นะช่วยกัน5กลุ่ม ช่วยกัน5กลุ่ม1ชอนะ1ชอ ชอช้าง
คุณก็รู้ว่าคืออะไร
เสี่ยครับแม่ผมป่วยเป็นโรค ซับจางครับช่วยผมหน่อย100,000 บาท ซับจางมันก็จางกันทุกคนเหรอวะ เสี่ยครับทุกวันนี้ พ่อผมติดการพนันมากเลยเพราะดูไลฟ์สดเสี่ย ไอสัตว์เนี่ยมึงหาเรื่องเนี่ยมึงหาเรื่องเย็ดแม่มึงบอกพ่อมึงเลิกดูเลยนะไอสัตว์ เสี่ยครับการพนันมันเป็นสิ่งไม่ดี ในประเทศนี้เท่านั้นแต่ประเทศอื่นมันเป็นสิ่งดีเพราะถูกกฎหมายถูกต้อง
เขาไม่ได้บังคับนี่
เขาไม่ได้บังคับและการพนันนี่นะจะบอกให้นะว่าหวยก็การพนันมวยก็การพนันทุกอย่างคือการพนันหมดแต่การพนันคือถ้าเราติดแล้วเราไม่เลิกเราเล่นแล้วเราไม่เลิกชิบหายทั้งชีวิตนะ เอาผมไปแล้วนะกดติดตามกันด้วยนี่คือจริงแต่ถ้าใครอยากได้เว็บชัวร์ก็ทักข้อความผมจะเห็นแล้วก็ สนับสนุนเงินแจกคือ lagalaxy1.com การพนันเป็นสิ่งไม่ดีห้ามเล่นตามเด็ดขาด
ก่อนไปย้ำวันที่นะพี่
ก่อนไปย้ำวันที่ 22 4 63 6 โมงถึง 1 ทุ่มถ้าจะเกิน 1 ทุ่มไปแล้ว
ไปเจอไลฟ์สดผมอีก
ไปเจอไลฟ์สดผมอีกไม่ใช่ผมแล้วนะ
เป็นพวกคลิปเก่าเอามาแอบอ้าง
คลิปเก่า เสี่ยครับไอ้บ้ามันมาหาเสี่ยไหมครับ ไอ้บ้าอ๋อไอ้บ้าไอ้อัมพลทุมมานะปล่อยมันตายเถอะมันสติไม่ดี
ช่วยเฉย
นะช่วยมันเฉยๆ วันไหนมีแจกข้าวอีกครับ วันนี้เห็นแจกข้าวไป10,000 โล เดี๋ยววันไหนมีก็บอกเองนะ เสี่ยครับไอ้ปื๊ดขโมยเงินผมไป30,000 ช่วยตาม
จะด่าแรงนะพี่
ไอ้ปื๊ด
ไอ้ปืน
มึงรีบเอาตังค์ไปคืนเขานะไอ้ปื๊ด มึงรีบเอาตังค์ไปคืนเขาเลยนะไอ้ปื๊ด เนี่ย ไอ้เปิดมึงอย่าขโมยตังค์นะไอ้เปิด อ้าวจบไลฟ์สดแล้วนะ22 เดือน 4 63จบกดติดตามเพจกันด้วยวันหลังก็มีอะไรฮาๆมาให้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปแล้ว เสี่ยช่วยคนเพราะอะไรเรื่องของผมนะผมไม่ได้เล่นการเมืองไม่ได้หวังอะไรจากพวกคุณแล้วกันนะผมช่วยเพราะ ผมอยากช่วย